อ่ามื้อนี้เราอยู่ที่งานบุญไทยเนาะ อันนี้เป็นบูธอานาโซที่ว่าอาหารไทยเนาะทุกคน แล้วก็มื้อนี้จะมีมีนักร้องดาราเนาะจะมามื้อนี้เนาะ
น้องชายสุดหล่อของผมปีเตอร์คอปไดเรโด
หลากหลายศิลปินเนาะวงเจ้ามาสวยเนาะ
ท่านี้ท่านี้ใครเอ่ย พี่แอ๊ดคาราบาว พบกับลำไยไหทองคำพบกับบุ๊กสุวการสวยขยี้ใจ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนอ่ามื้อนี้เราอยู่ที่งานบุญไทยเนาะ ถือว่าเป็นงานประจำปีของเขาเจ้าเนาะแล้วก็มื้อนี้จะมีหลากหลายศิลปินเนาะวงเจ้ามาสวยเนาะ ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่เนาะ ว่าเขาจัดช่วงอันว่ากลางเนาะช่วงอัน ภาคแรกเขาเจ้าเนาะ ของยุโรปเนาะ อ่าสถานที่เนี่ยอยู่ bredene เนาะทุกคนเนาะ
เข้าไปในงานจะเห็นบรรดาโซนบูธต่างๆเต็มเลย ซึ่งเขาจะมีประมาณร้อยกว่าบูธเนาะทุกคน ซึ่งในแต่ละบูธนั้นจะเน้นขายอาหารที่เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประจำชาติไทย เช่นอาหารแนวกินต่างๆบ่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ ปิ้งย่าง และอาหารที่เป็น signature ในงานนี้ก็คือผัดไทยเนาะทุกคน บอกเลยว่าอัดแน่นที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลย นอกจากนั้นยังมีพวกบรรดาหมากไม้พืชผักต่างๆ และเสื้อผ้าที่เป็นลายไทยอีกหลากหลายเนาะทุกคน
ไปเลยสิพาไป ไปหน้าเวทีนะทุกคนเนาะ พอเดี๋ยวนี้เขากำลังนะ เริ่มเริ่มห้องละเนาะ มันจะมีนักห้อง หลายทานอยู่ออกมาเนาะนักห้องดาราเนี่ยเนาะหลายนักห้องทั่วไป ไปไปเบิ่งนำกันทุกคน อืม อันนี้ ซาซาฟานไทยแลนด์ อันนี้ประตูโค้งเนาะจะเข้ามาจะเป็นแบบนี้
เอาเพลงสุดท้ายก่อนเหรอจะกลับแล้วเหรอบ้านอ่ะ โอ้โห
อันนี้อยู่ในงานเนาะโอ้
เข้าไปทางในงานจะมีเวทีคอนเสิร์ตกลางแจ้งแบบนี้เลยทุกคน และจะมีบรรดาบูธขายเบียร์เนาะซึ่งเบียร์เขาเจ้านำมาขายปีนี้ก็คือเบียร์ช้างเนาะทุกคนจำนวนผู้มางานนี้ก็สิประมาณ หมื่น คนเนาะทุกคนถือว่าหลายเนาะ
ตอนนั้นจะเป็นห้องน้ำเนาะเขาเจ้ามีห้องน้ำ คนหลายทุกคนคนหลาย ไปไปไป แต่ใกล้ๆเลยทุกคนเนาะ
บนฟ้า ลอยไป ท้องนา ท้องไร่ รอ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ม่วนกันค่ะ ขอเสียงสาวแหล่เนี่ยเร็ว อ้าว ยาวแบบจดจวดจดจวด I love I love your body เออ เฮ้ย Love you brother เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นจังได สบายดีบ่ ไล่ฝนไปให้ไกลๆให้ข่อยแน่ เฮ้ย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 
อาจจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ ว่ามื้อนี้อากาศคือว่า ฝนรินหน่อยหนึ่งทุกคนเนาะ จะได้ ฮัลโหล <laughs> มันจะมีพูดไปเลยเลยทุกคน ฝนตกทุกคนฝนตก อ้าวสบายดีสบายดี
ชื่อน้องได้ปะน้องเจ็บ
สบายดีสบายดี
คนลาว
เอาเสียดายฝนตกเนาะ มีโอ้หลายคนเลย เอ้าเฮ็ดจังไดนี่ บ่รีบไดนี่ ฮะ ต้องบ่รีบบ่
มันบ่มีมองลี่ได้นี่
เจออย่างนั้นนะ ผู้ใด สวัสดีสวัสดี โอ้ยฝนตก ไปไปไป
โอเค
อันนี้จะไปหาไอ้หนอนต่อไปแล้วเจอกันเนาะ
บ้านเฮาดอกคนจะตก
โอ้ยฝนตกทุกคน
บ่แมนถูกต้องนี่เขาเรียกว่าลูกนาคราชโดยแท้สาม
โอ้ย
ต้องสั่งพ่อนาคราช
เสียดาย
สถานที่นี้ขอให้เมืองมนุษย์ของเรานะคะได้มีความสุข
อันนี้มัน
วันนี้วันเดียว
อันนั้นเป็นบรรยากาศอยู่งานเนาะทุกคนเนาะ
เดียวนั้นไม่เป็นไร เออ
โอ้ฝนตกฝนตกฝนตก เออ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน บ่ไหวบ่ไหว อยากเห็นหน้าแมวเลย
ชาวเมือง bredene คนไทยใน
โอ้โห
bredene
ให้จริงจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าพี่จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
อ่าเอางี้เอางี้ เอาท่าไปก่อนถ้าเอาท่าไปก่อนท่านี้ท่านี้ใครเอ่ย
พี่แอ๊ดคาราบาว
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้ล็อก
อ๋อ
วันนี้เราเป็น rock star
rock star
อันนี้ใครอันนี้ใคร
ใครอะไรนะครับอะไรนะนะ
โอ้โหเหมือนทุกคนจะรู้นะ
ปีเตอร์
วันนี้เซอร์ไพรส์เราคือปีเตอร์คอปไตเดอร์
โอ้โห โอ้โห my god
อันนี้เป็นซูเปอร์เซอร์ไพรส์นะสำหรับ
ซุปเปอร์เลย
การทัวร์ยุโรปของเราในครั้งนี้อ่า
มางานนี้นี่คุ้มสุดๆสี่ซุปเปอร์สตาร์ร็อกของประเทศไทยเลยนะคะ
คุ้มมากมาก อ่า อ่าฮะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวซ้อมเสียงก่อนขอซ้อมชาว bredene หน่อยขอเสียงหน่อย
วางมือสูงสูงเราจะบินไปด้วยกัน
น้องชายสุดหล่อของผมคลานตามกันมา ปีเตอร์คอปไดเรโด สวัสดีพี่น้องชาว bredene ทุกคนครับเรารอวันนี้มานานมากที่ได้เจอกับพี่น้องทุกคนด้วยความตื่นเต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ พี่น้องชาวเหนือสบายดีบ่ครับ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา สบายดีบ่ ให้น้องชายผมทักทายชาวต่างชาติ
How you guys doing, uh, everybody? Are you okay? All of you who are not Thai, are you okay? Okay, everybody make some noise! All right.
เดี๋ยวเราจะเริ่มร้องเพลง ที่หลายๆคนรู้จักจากเพลงพวกเราสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงสนุกเพลงแดนซ์เพลงช้าเพลงอะไรต่างๆวันนี้เราจัดมาเต็มที่ พี่ๆทุกคนอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่
แคทขอพักกันแล้วกัน
ให้น้องสาวผมพัก สองเพลง
มา มาเวทีให้พี่กับพี่เตอร์กันแล้วกันค่ะ
โอเค เพลงต่อไปมาฟื้นความทรงจำกันหน่อยนะครับ ที่อุ้มชูพวกเรามาอย่างยาวนานอัลบั้มชุดแรกของผมผมขออนุญาตให้น้องชายผมร้องเพลงนี้ด้วยกันกับผมด้วย ร้องเพลงใบไม้ด้วยกันหน่อยครับ เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บมาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไป จากฉันเลย พร้อมกันจำได้ไหมครับ เหมือนใบ โอ้ สุดยอด ขอเสียงวัยรุ่นอีกทีได้ไหมครับ ไอเชอร์มันคือนางแบบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห อยากไปเจอทุกคนอยากจะจับมือทุกคนครับ สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอบอกได้ไหม สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิด ให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไป กระโดดบอก คิดว่าเธอมีกันไป ให้ก้าวไปด้วยกันค่อยบอกลาจากกันไป ลองทดลองดูดีด้วยหัวใจ ยังรักฉันไหม ว่าไงครับหรือฉันเอง ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอ ที่ทำให้เราบาดหมางคิดแยกทางกันไป บอกให้เธอได้รู้สักครั้ง พูดให้เธอได้ฟังสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน รอด้วยรอด้วย ขาก้าวไม่ออก โอ้โหดูพี่น้องก็รักกันนะ หรือฉันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอผู้เบา ที่ทำให้เราบาดหมางคิดแยกทาง กันไป ว่าไงต่อครับอยากบอก ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะเธอจะลาจาก
เออ เดี๋ยวประกาศพี่น้อง วันที่สี่พฤศจิกายน เจอกันที่งานสี่หกมา จำมือผิดวันที่หกสี่หรือหกกับคู่เตย หาหวังเลย วันที่หกโปรดติดตามทางเฟซบุ๊กผม หกพฤศจิกายนพบกับครูเต้ยเทียนเวิร์ด วันที่ สี่เดือนหน้าพบกับลำไยไหทองคำที่เด่นฮาคอนแลนด์ วันที่แปดมีนาคมพบกับ ผู้ใดก่อน บุ๊กสุวการสวยขยี้ใจ ผู้ใดว่าไปถือว่าสลายสิทธิ์ยาวไป โอ้ผมว่าไม่ได้วะ อีกสักครู่พบกับนายกอุ๊งอิ๊งกำลังเดินทางมาถึง ไปเลยดีเจเปมขอบคุณน้องเปมสาวเจเนียร์จากวงทองไทยฮอลแลนด์